ตัวอย่างขีดความสามารถของโปรแกรมวัดบนภาพโครงสร้างมหภาค Macro Weld Penetration Inspection System 1. หาความหนาของชั้นโลหะที่เป็นฐาน Base Metal Thickness 2. หาความหนาของชั้นโลหะที่นำมาเชื่อมต่อ Welded Metal Thickness 3. หาความลึกรอยหลอมลึกแนวเชื่อมที่ Root Penetration 4. หาความลึกและเปอร์เซ็นต์ของรอยหลอมลึกแนวเชื่อม Depth and Penetration 5. หาขนาดความยาวระยะขาแนวเชื่อม Leg Length 6. หาระยะช่องว่างรอยต่อชิ้นงาน Gap 7. หาระยะความหนาคอแนวเชื่อมจริง Actual Throat 8. หาระยะความหนาคอแนวเชื่อมทางทฤษฎี Effective หรือ Theoretical Throat 9. การวัดค่าพารามิเตอร์อื่นๆ ที่แสดงบนภาพชิ้นงาน แผนภูมิแสดงการวัดค่าพารามิเตอร์ต่างๆ บนรอยเชื่อม